ถ้าพูดถึงชีวิตเนี่ยน้ำคือชีวิตชีวิตคือน้ำจึงต้องพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกน้ำที่เราดื่มในชีวิตประจำวันของเราเลยทีเดียว
Wellness Talk.
ผมเป็นคนใช้ชีวิตที่ให้ค่านิยมเรื่องสุขภาพดีเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย ดังนั้นจึงพิถีพิถันในการดูแลความแข็งแรงของตัวเอง หลักในการดูแลความแข็งแรงของตัวเองเรื่องสุขภาพเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือต้องคิดถึงน้ำที่เราดื่มทุกวัน เพราะในร่างกายเราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงแทบจะพูดได้เลยว่าถ้าพูดถึงชีวิตเนี่ยน้ำคือชีวิตชีวิตคือน้ำจึงต้องพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกน้ำที่เราดื่มในชีวิตประจำวันของเราเลยทีเดียว พอตื่นปั๊บเนี่ย ที่ห้องนอนจะมีน้ำวางไว้เลย ตื่นปั๊บก่อนเข้าห้องน้ำก็จะจิบก่อนละ จิบจิบทยอยจิบจิบจิบไปครึ่งแก้ว แล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟัน พอเข้าห้องน้ำเรียบร้อย ออกมาก็ดื่มอีกเติมเข้าไปเพื่อให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ร่างกายมันเริ่มแบบแอบซอร์บหรือดูดซับน้ำเข้าไปอะความรู้สึกมันจะบอกว่าเฮ้ยช่วงวินาทีนี้มันได้ละมันได้ละ แล้วค่อยไปจัดการเรื่องการออกกำลังกาย เรียกว่าทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องมีวินัยจนกลายเป็นนิสัย ออกกำลังกายว่ามีวินัยแล้ว แต่การดื่มน้ำนี่ก็มีวินัยที่ไม่ด้อยกว่า โดยเป้าหมายเลยนะว่าวันหนึ่ง จะต้องดื่มน้ำให้ได้สามลิตร สามลิตรเนี่ยก็ต้องจิบไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่แบบอึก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 ถ้าเป็นแบบนั้นมันเป็นกระบวนการดื่มน้ำที่ไม่ดีต่อสุขภาพ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จก็ ดื่มน้ำเข้าไปอีก ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะได้ทั้งเรื่องสารอาหาร แล้วก็ได้ทั้งเรื่องของน้ำที่มันผสมจนกลมกล่อม จากการที่เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพ แล้วก็ใส่ใจเรื่องคุณภาพของน้ำดื่มด้วย ก็คิดถึงคนอื่น เมื่อเราดื่มน้ำแล้วรู้สึกร่างกายดี ก็คิดถึงคนอีกจำนวนมากเลย ซึ่งเขาต้องดื่มน้ำเหมือนกัน ก็ไม่มั่นใจว่าจะมีโอกาสดื่มน้ำที่มีคุณภาพดีพอไหม จึงคิดเรื่อง เอ๊ะ พัฒนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องทำน้ำแร่ดีกว่า เพราะน้ำที่คุณภาพดีขึ้นเนี่ย นอกจากน้ำบริสุทธิ์แล้วต้องเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่เป็นน้ำแร่ แล้วก็บวกดีกว่านั้นอีก มันน่าจะมีความเป็นด่างหน่อยๆ นี่เป็นจุดเริ่มต้นว่า เฮ้ย เราต้องแบ่งปัน มีโอกาสส่งมอบสิ่งนี้ออกไปด้วยการเริ่มต้นคิดร่วมกันกับผู้พัฒนานวัตกรรมนี้ จากนั้นก็หาทางในการ ส่งมอบออกไปด้วยราคาที่ยุติธรรม เนื่องจากเครื่องกรองน้ำเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ทุกบ้านสะดวกนะไม่ต้องไปซื้อจากข้างนอกที่ราคาสูงกว่าอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นเทรนด์ของเครื่องกรองน้ำก็เติบโตทุกๆปีนะอย่างน้อยเนี่ยขั้นต่ำเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมูลค่าตลาดก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านนะเป็นตลาดที่น่าสนใจมากมุมมองของตลาดที่เติบโตเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าจุดมุ่งหมายในการคิดค้นผลิตภัณฑ์เพื่อช่วยให้คนมีโอกาสดื่มน้ำที่ดีราคาประหยัดเนี่ยอันนี้เป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญเมื่อเราโฟกัสในจุดมุ่งหมายนี้เนี่ยทำให้เราทำไปแล้วก็มีความสุขด้วย จากจุดที่เราวางตำแหน่งแบรนด์ Successmore เนี่ยเป็นเรื่องสุขภาพและคุณภาพชีวิตดีที่ทุกคนเข้าถึงได้ก็เชื่อมต่อมาถึงตัว ALKAMAG เป็นเครื่องที่ผลิตน้ำให้ผู้คนได้ดื่มซึ่งวิถีชีวิตเนี่ยน้ำเป็นสิ่งที่ผู้คนดื่มตั้งแต่ตื่นอยู่แล้วนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เป็นจุดเริ่มต้นในการมีสุขภาพที่ดีจนสามารถบอกเป็นสโลแกนได้เลยว่า Start Healthy Start with ALKAMAG เครื่องกรองน้ำที่ผมทำเนี่ยชื่อแบรนด์เรียกว่า ALKAMAG ของบริษัท Successmore นี่แหละ ALKAMAG มันก็เป็นเรื่องของการมีแร่ธาตุผสมความเป็นด่างหน่อยๆเข้าไปซึ่งทีเด็ดมันอยู่ตรงที่นวัตกรรมของการกรองเนี่ยมันต้องกรองแบบละเอียดอะเชื้อโรคชนิดที่ตาเปล่ามองไม่เห็นนะต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ยของเราสามารถกรองได้ถึงจุดศูนย์หนึ่งไมครอนถือว่าละเอียดยิบมากไม่ว่าจะเป็นพวกสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาพวกฝุ่นหรือเชื้อโรคต่างๆกลิ่นสีต่างๆเนี่ยถูกจัดการตามขั้นตอนต่างๆทั้งหมดเก้าขั้นประเด็นหัวใจอยู่ตรงที่ในขั้นที่สี่และเจ็ดเนี่ยเป็นกระบวนการที่เรียกว่า ALKAMAG Ball นะมันเป็นกระบวนการที่ช่วยเสริมเรื่องความเป็นน้ำแร่ซึ่งในที่นี้มีแมกนีเซียมแล้วก็แคลเซียมผสมเข้าไปนะเรียกว่า ALKAMAG Ball ผ่านไปหนึ่งด่านแล้วยังไม่พอไปผ่านกระบวนการกรองด่านที่ห้า หกแล้วเนี่ยด่านที่เจ็ดก็มาเสริมความเป็นน้ำแร่แล้วก็ความเป็นแคลเซียมเข้าไปอีกมันจึงทำให้น้ำที่ออกมาเนี่ยมันกลมกล่อมทั้งบริสุทธิ์และมีความเป็นน้ำแร่มีความเป็นด่างผสมเข้าไปอย่างแมกนีเซียมเนี่ยก็ทำให้เราสมาธิดีนะเหมือนสมองโล่งส่วนแคลเซียมก็เข้าไปเสริมเรื่องกระดูกอะไรต่างๆในร่างกายของเรานี่แหละพร้อมกับความบริสุทธิ์ของน้ำก็ทำให้เรากระชุ่มกระชวย หลักคิดเอาแบบง่ายๆให้ให้เป็นเครื่องที่ทำน้ำแบบ three in one หนึ่งคือบริสุทธิ์สะอาดนะสองมีความเป็นน้ำแร่เข้าไปสามมีความเป็นน้ำด่างด้วยกลายเป็น three in one ในขณะที่ three in one ยังไม่พอ คิดถึงกระเป๋าเงินของผู้ที่เป็นลูกค้าจะเอาไปติดตั้งด้วย ก็ราคาแบบประหยัดประหยัดที่ทำให้สุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยเป็นที่เข้าถึงได้ง่าย ตัวเครื่องเนี่ยสามารถเปลี่ยนน้ำประปาในบ้านเนี่ยธรรมดาหรือในคอนโดก็ได้ ให้กลายเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่มีความเป็นน้ำแร่และน้ำด่างด้วย หลายคนฟังมาถึงขนาดนี้ เอ๊ะ โอ้ น้ำดีขนาดนี้ แล้วตัวเครื่องเนี่ยมีอะไรการันตีว่าเครื่องที่ผลิตน้ำเนี่ยมันดีจริงถึงได้ผลลัพธ์ขนาดนี้ ก็สบายใจได้เลย เพราะว่าเพิ่งได้รับรางวัลเรียกว่า Product Innovation สองพันยี่สิบห้า จากการพิจารณาของทีมคณะมหาวิทยาลัยมหิดล ผ่านการคัดกรองในส่วนนวัตกรรมที่ชนะใจกรรมการเนี่ยก็มาจากกระบวนการกรอง เก้า ขั้นตอน แล้วก็มี สอง ขั้นที่เป็นเรื่องของกระบวนการเชื่อมต่อไปถึงเรื่องน้ำแร่แล้วก็น้ำด่างนี่แหละ หลายคนกังวลว่าเฮ้ยนอกจากรางวัลที่ได้จากประเทศไทยแล้วเนี่ยมันมีการการันตีระดับมาตรฐานโลกไหม เราก็ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพและนวัตกรรมเนี่ยจากสถาบัน เอ เอ็ม เอส Laboratory จากประเทศออสเตรเลีย นอกจากนั้นยังได้รับการรับรองคุณภาพจากสถาบัน เอ็น เอส เอฟ จากประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยนะครับว่าการันตีรับรองคุณภาพเรื่องนวัตกรรมถึง สาม ประเทศด้วยกันนะครับ ประเทศไทย ออสเตรเลีย แล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วย หลายคนกังวลว่าน้ำดีขนาดนี้เนี่ยต้องจ่ายแพงไหมกว่าจะได้ดื่ม สบายใจได้ เพราะเครื่องทำน้ำแร่ ALKAMAG ของเราเนี่ยพอติดตั้งเข้าไปปุ๊บในปีแรกเนี่ยสามารถดื่มไปได้ถึง ห้าพัน ลิตร พอเฉลี่ยออกมานะตกอยู่ที่ลิตรละแค่ สี่จุดห้า บาทเท่านั้นเอง ปีต่อไปเนี่ยเราเปลี่ยนเฉพาะไส้กรองละยิ่งประหยัดไปอีกกลายเป็นว่าไม่ถึงบาทต่อลิตร กลุ่มลูกค้าที่เราพร้อมให้บริการเนี่ยคือกลุ่มคนที่ต้องการดื่มน้ำที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะอาศัยอยู่ตามบ้านหรือตามคอนโด ขอให้มีพื้นที่สักนิดหนึ่งเครื่องของเราก็ไปวางได้ง่าย และสามารถเสียบต่อก๊อกน้ำได้เลย โดยเปลี่ยนน้ำประปาเนี่ยให้เป็นน้ำบริสุทธิ์และมีความเป็นน้ำแร่พร้อมกับความเป็นด่างด้วย ไหนๆผลิตนวัตกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้คิดแค่ส่งมอบสิ่งดีๆให้แค่พี่น้องหรือลูกค้าในประเทศไทยหรอก ก็คิดถึงลูกค้าที่อยู่ใน ซี แอล เอ็ม วี ไม่ว่าจะเป็นประเทศเมียนมานะกัมพูชา ฟิลิปปินส์หรือแม้แต่เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์เนี่ยก็เป็นกลุ่มเป้าหมาย เป็นตลาดเป้าหมายที่เราจะมุ่งส่งมอบสิ่งดีๆนี้ออกไป สำหรับใครก็ตามที่ ก็มีความต้องการมีสุขภาพที่ดี แต่ยังไม่ตระหนักถึงการดื่มน้ำว่ามันเป็นสาระสำคัญของชีวิต ผมก็อยากจะเน้นย้ำนะครับว่าชีวิตคือน้ำ น้ำคือชีวิต และทุกๆวันของการดูแลสุขภาพที่ดีเนี่ย เราเริ่มต้นจากการดื่มน้ำเสมอ ถ้าเราใส่ใจเรื่องนี้ ควบคู่กับการมี ALKAMAG เป็นอุปกรณ์ที่เสริมสุขภาพชีวิตประจำบ้านของเรา เราก็จะสามารถมีสุขภาพที่ดีทั้งครอบครัวได้เลยทีเดียว